Hytarott สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะไฮจะกลับมาทำนายสถานการณ์ดวงความรักของชาวธาตุลมทั้งหลายนะคะ ชาวธาตุลมจะประกอบไปด้วยชาวราศีเมถุน ชาวราศีตุลและชาวราศีกุมทั้งหลายนะคะธาตุลมในช่วง 1-15 มีนาคมนี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณ ระหว่างคนรักเก่าและคนรักใหม่นะคะเป็นอย่างไรบ้างเนาะเป็นการทำนายแบบโดยรวมเท่านั้นนะคะ อาจจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้างยังไงเนี่ยอยากให้ชาวธาตุลมทุกๆท่านเก็บรับแต่สิ่งดีๆละกันเนาะมาขอเริ่มต้นด้วยสถานการณ์แรกกันก่อนเลยดีกว่านะคะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ชาวธาตุลมนะคะเรื่องราวระหว่างคุณกับคนรักเก่าในช่วง 1-15 มีนาคมนี้ ความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างเอ่ยนะคะสถานการณ์คุณในตอนนี้ก่อนเลยดีกว่าเนาะชาวธาตุลมทั้งหลายแอบมีความรู้สึกโกรธกับคนรักเก่าอยู่หรือเปล่านะคะทั้งโกรธเราเองอาจจะทะเลาะกันมาหนักด้วยไหมเป็นการทะเลาะกันที่เราสองคนเนี่ยรู้สึกได้ว่ามันไม่สามารถที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้แล้วนะคะหลายๆคนนะชาวธาตุลมยังไม่หายโกรธคนรักเก่าเลยยังมีอาการรู้สึกโกรธอยู่ยังรู้สึกไม่พร้อมที่จะคุยยังรู้สึกไม่พร้อมที่จะเคลียร์นะคะหลายๆคนเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ผ่านความผิดหวังมาจากคนรักเก่าเยอะมากนะคะหลายสิ่งหลายอย่างแบกหามแบกรับภาระจนเรารู้สึกเหนื่อยเนาะรู้สึกเหนื่อยกับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะปัญหาต่างๆเนี่ยไม่ได้มีความคิดถึงสักเท่าไหร่เลยนะหลายๆคนอาจจะยังรอเคลียร์อยู่ซะมากกว่าค่ะรอเคลียร์บางเหตุผลนะคะอาจจะเป็นในเรื่องของภาระหนี้สินหรือว่าใครมีครอบครัวนะคะใครมีภาระร่วมกันเนี่ยชาวธาตุลมกำลังรอจะมาเคลียร์นะคะในเรื่องของหนี้สินในเรื่องของเคลียร์อะไรหลายๆอย่างให้มันเป็นกิจลักษณะไปมากกว่านี้ก่อนนะคะให้แอบมองว่าช่วงนี้อาการยังโกรธอาการยังเคืองกันอยู่นะอาจจะผิดหวังหรือว่าอาจจะทะเลาะกันมาหนักมากๆไหมนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยก็ใจเย็นๆนิดนึงละกันนะคะเนาะคนรักเก่าคุณเนี่ยเขายังอยากจะคุยยังอยากจะเคลียร์อยากจะอธิบายกับคุณอยู่นะยังอยากจะคุยยังอยากจะเคลียร์ยังอยากที่จะอธิบายกับสิ่งที่ผิดพลาดไปอยากจะขอโอกาสจากเรานะคะอยากได้รับโอกาสจากเรายังไม่พร้อมที่จะจบนะยังมีความรู้สึกนึกถึงคิดถึงและก็ยังมีความรู้สึกเสียดายนะคะผิดหวังในตัวเองที่ทำให้ความสัมพันธ์มันไม่สามารถที่จะไปต่อได้หลายๆคนทะเลาะกันมาหนักเลยหรือเปล่าเนี่ยอาจจะทะเลาะกันจนบ้านแตกนะคะมันเป็นความรู้สึกว่า ต่างฝ่ายต่างมีอีโก้ต่างฝ่ายต่างมีความคิดเห็นที่มันไม่ตรงกันนะคะหรืออาจจะมีในเรื่องของความสัมพันธ์อื่นเข้ามาเกี่ยวข้องรักสามเศร้ารวมไปถึงในเรื่องของคนกลางในเรื่องของครอบครัวที่ไม่เห็นด้วยกับความรักความสัมพันธ์ของเราสองคนเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวธาตุลมนะคะในช่วง 1-15 มีนาคมนี้คนรักเก่าคุณเนี่ยเขายังอยากพยายามที่จะเข้าหานะยังอยากจะอธิบายนะคะยังอยากที่จะคุยยังอยากที่จะเคลียร์ เขาเองยังรู้สึกไม่สบายใจยังไม่อยากจบกันแบบนี้นะคะมันมีความรู้สึกผิดอยู่ถ้าจะจบกันจริงๆก็อยากจะคุยอยากจะเคลียร์ให้มันมีความชัดเจนในช่วง 1-15 มีนาคมนี้เราอาจจะเห็นได้ชัดแหละว่าเขายังพยายามจะเอาชนะใจเราอยู่ยังพยายามอยากจะเข้ามาหาพยายามสร้างประเด็นหรือว่าเรียกร้องความสนใจนะคะอะไรที่เขาสามารถช่วยเหลือเราได้จัดการปัญหาแก้ไขได้เนี่ยเขาอยากที่จะพร้อมนะคะหรือว่าลงมือลงเข้ามาทำค่ะหมายความว่าลงมือมาทำลงมือมาจัดการกับปัญหาลงมาเคลียร์หลายๆอย่างเพื่อให้เราเนี่ยมีความรู้สึกสบายใจเกิดขึ้นให้อยากจะบอกว่าตอนนี้นะคะเขาเองค่อนข้างที่จะมีความคิดถึงคุณไม่อยากที่จะจบกันแบบนี้แล้วก็พยายามที่จะเรียกร้องความสนใจยังอยากที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะหลายอย่างมันไม่ค่อยได้ดั่งใจเขาสักเท่าไหร่ เนาะหลายๆคนเนี่ยอาจจะมีไปเปิดใจให้กับคนอื่นแล้วนะคะคนรักเก่าของคุณไปเปิดใจให้กับคนอื่นแล้วมีคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์แล้วก็จริงแต่มันยังเป็นความรู้สึกที่ยังไม่สามารถลืมเราได้นะคะชาวธาตุลมยังมีการเปรียบเทียบยังมีความคิดถึงยังมีการนึกถึงอยู่หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะยังรู้สึกดีๆกับเราอยู่มันก็เลยยังเป็นความสัมพันธ์ที่ยังวนเวียนอยู่นะให้อยากจะแอบบอกว่าชาวธาตุลมคนรักเก่าของคุณเนี่ยเขายังอยากที่จะวนเวียนอยู่กับคุณอยู่ยังรู้สึกดีนะคะยังมีความหวังว่าอยากจะกลับมาอยากจะกลับมาเริ่มต้นในความสัมพันธ์แต่คุณเองเนี่ยมีความโกรธไปแล้วน่ะไม่มั่นใจว่าจะไปโกรธเรื่องอะไรกันมานะคะโกรธกันหนักด้วยเราเองอาจจะเหนื่อยมาโดยตลอดหลายสิ่งหลายอย่างรอคอยนะคะแล้วมันไม่ได้ดั่งใจเราอดทนมาโดยตลอดหลายๆคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของระยะทางนะคะรวมไปถึงในเรื่องของการที่เขาไม่สามารถที่จะใส่ใจรายละเอียดคุณได้ไม่สามารถที่จะใส่ใจคุณได้อย่างเต็มร้อยมันทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยนะคะไม่อยากที่จะไปต่อก็อาจจะเหนื่อยจริงๆแหละชาวธาตุลมเพราะฉะนั้นยังไงช่วงนี้ก็เข้มแข็งเอาไว้ละกันนะคะให้ดูเหมือนกับว่าคนรักเก่าของคุณเนี่ยจะวนกลับเข้ามานะอาจจะมาขอโอกาสจากเรานะคะระหว่างความใจอ่อนของเราที่รู้สึกสงสารรู้สึกเอ็นดูเราเคยผ่านทุกข์เราเคยผ่านสุขกันมาเราเองก็อาจจะตกหลุมรักเขาอีกรอบหนึ่งก็มีเกณฑ์นะคะ โอเคค่ะมาดูเรื่องราวระหว่างคุณกับคนรักใหม่กันบ้างดีกว่านะคะคุณกับคนรักใหม่เนี่ยชาวธาตุลมทั้งหลายมันยังมีความรู้สึกบางเรื่องนะคะความรู้สึกบางอย่างที่คุณเองเนี่ยยังไม่ได้ถูกใจยังไม่ได้ตรงใจกับคนรักใหม่ขนาดนั้นอาจจะเป็นทัศนคติหรือมุมมองอะไรบางอย่างที่เรายัง มีความไม่เข้าใจกันนะคะเรายังมีความมั่นใจในตัวเองแล้วก็ยังมีความสุขกับตัวเองยังมีกำแพงหัวใจอยู่นะคะพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่พร้อมที่จะรู้สึกดีแหละแต่บางเรื่องบางมุมนะคะคนรักใหม่ของเราเนี่ยเขาก็ยังไม่สามารถที่จะทำให้เรารู้สึกสบายใจได้บางทีเราเองก็อาจจะยังไม่ได้ชอบเขาแบบจริงจังขนาดนั้นแต่อาจจะเป็นในเรื่องของมีปัญหากับรักครั้งเก่ามาแล้วไม่อยากจะจมปักนะคะอยากจะเปิดใจเพื่อที่เราเนี่ยจะได้ลืมรักครั้งเก่าหรือว่าปัญหาเก่าๆเราอยากจะให้โอกาสกับตัวเองอีกครั้งหนึ่งเนาะชาวธาตุลมทั้งหลายให้แอบมองว่าคุณกับคนรักใหม่เนี่ยยังไม่ได้มีการเปิดใจให้กันอย่างเต็มที่แต่คุณก็ค่อนข้างชัดเจนนะคะค่อนข้างชัดเจนพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่แหละไม่ได้ปิดกั้นหัวใจตัวเองรู้สึกดีในระดับหนึ่งรู้สึกมั่นใจนะคะแล้วก็คิดว่าเขาคงจะมั่นคงกับเราแต่ก็ยังมีความไม่เข้ากันได้อยู่ค่ะมันมีบางเรื่องบางอย่างที่เรายังรู้สึกว่าเรายังเข้ากับคนรักใหม่ไม่ได้มันยังมี ในเรื่องของการต้องปรับตัวนะคะมันยังต้องปรับตัวกันค่อนข้างที่จะเยอะ เราเองยังไม่โอเคกับการ ที่จะเข้าหาขนาดนั้นเพราะฉะนั้นอยากจะบอกว่าชาวธาตุลมเนี่ยนะคะเราเองอาจจะยังต้องใช้เวลาในการเรียนรู้กันไปก่อนละกันเนาะช่วงนี้อาจจะยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะนะคะคุณเองก็มีความสุขในปัจจุบันแต่ไม่ได้คาดหวังว่าเราสองคนเนี่ยจะไปต่อกันได้ไกลแค่ไหนส่วนคนรักใหม่ของคุณเนี่ยเขาใช้หัวใจลงมาเล่นอย่างเต็มที่เลยนะเขาใช้ความรู้สึกเลยอะค่ะเขาค่อนข้างที่จะรู้สึกดีกับเรานะคะจริงใจกับเราจริงจังกับเราพร้อมที่จะชัดเจนพร้อมที่จะรับผิดชอบพร้อมที่จะเป็นครอบครัวอะไรที่เขารู้สึกว่าเราเนี่ยไม่ชอบเขาก็พร้อมที่จะปรับตัวเพื่อทำให้เราเนี่ยมั่นใจในตัวเขานะคะหลายๆคนเนี่ยคุณเองอาจจะไปคุยกับคนที่เขามีสังคมเยอะอยู่แล้วนะคะมีการที่คนเข้าหาเยอะจนดูเหมือนกับเป็นคนเจ้าชู้ให้แอบมองว่าคนรักใหม่ของคุณเนี่ยเขาเป็นคนที่มีสังคมเยอะก็จริงนะคะเป็นคนที่มีคนเข้าหาเยอะก็จริงแต่เขาพร้อมที่จะพยายามปรับตัวเขาพร้อมที่จะพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อให้คุณมีความมั่นใจในตัวเขามากขึ้นเพื่อให้คุณมีความสบายใจในตัวเขามากขึ้นว่าเขาเนี่ยแหละพร้อมจะรับผิดชอบคุณในทุกๆอย่างพร้อมที่จะเริ่มต้นพร้อมที่จะทำให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้เนี่ยมันมีความชัดเจนเกิดขึ้นชาวธาตุลมนะคะคุณกำลังไปเจอกับคนที่เขาเนี่ยมากับความชัดเจนและจริงจังมากๆพร้อมที่จะเป็นครอบครัวเลยนะคะหลายสิ่งหลายอย่างเขาพร้อมที่จะเข้าใจเราอะไรที่เราไม่โอเคเขาพร้อมที่จะประคองความรู้สึกไปก่อนอะไรที่เรารู้สึกว่าเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้ากับเราได้เขาเองก็จะปรับปรุงตัวนะคะพยายามเรียนรู้พยายามดูใจพยายามศึกษาอยู่อะค่ะว่าอะไรที่เราชอบอะไรที่เราไม่ชอบนะคะเขาค่อนข้างจริงจังกับคุณนะค่อนข้างที่จะจริงจังมากๆแล้วเขาเองเนี่ยก็มีความคาดหวังที่อยากจะให้ความสัมพันธ์นี้เนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่ชัดเจนเป็นความสัมพันธ์ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขและอยากให้คุณเนี่ยมั่นใจในความสามารถของเขาว่า เขาพร้อมนะคะที่จะดูแลเราแล้วก็จะไม่ทำให้เราลำบากใจ หรือจะไม่ทำให้เราผิดหวังอย่างแน่นอน แอบบอกเลยว่าคนรักใหม่ของคุณเนี่ยอยากที่จะจริงจังอยากที่จะชัดเจนนะคะ คนรักเก่าก็รู้สึกดีก็ต้องบอกแหละว่าชาวธาตุลมในช่วงนี้นะคะ ก็ต้องเรียกง่ายๆว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณเนี่ยมีเสน่ห์ในการดึงดูดเพศตรงข้ามนะคะ มีแต่คนอยากที่จะเข้าหา คนรักเก่าก็กลัวที่จะเสียเราไป ยังไม่พร้อมจะเห็นเราเนี่ยไปเป็นของคนอื่นนะคะ ยังรักเราอยู่ยังรู้สึกดีกับเราอยู่ อยากจะเอาชนะเราในทุกๆวิถีทางนะคะ เพื่อให้เราเนี่ยวนกลับมารักเขาอีกครั้งหนึ่ง ส่วนคนใหม่ที่คุณกำลังจะเจอเนี่ยเขาเองก็พร้อมที่จะชัดเจนจริงจังนะคะ วาดฝันถึงความมั่นคงในอนาคตทำให้เรามีความมั่นใจว่าการที่เข้ามาในชีวิตเขาเนี่ยเขาไม่ได้จะทำให้เรารู้สึกแย่หรือว่าไม่ได้ดึงเรามาเล่นตลกกับความรู้สึกอย่างแน่นอน อยากจะบอกนะคะว่าชาวธาตุลมในช่วงนี้เนี่ยยังไงคุณเองก็อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของความรู้สึกด้วยละกันเนาะจะได้ไม่ต้องกังวลนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะยังไงก็ขอขอบคุณนะคะในการรับชมในการรับฟังแต่เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะถ้าชอบในการอ่านไพ่ถ้าชอบในการทำนายยังไงนะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือว่ากดติดตามไว้เป็นกำลังใจให้กับไฮด้วยแล้วกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ